เซตแรกอย่างแรกที่จะทำเลยคือชุดเกราะนะ ชุดเกราะเนี่ยเราจะใช้เป็น Dark Light สิบสอง ชิ้น อือหือชุดเกราะ Dark Light สิบสอง ชิ้นนะ Demonite สิบเอ็ด นะครับ ยัดเข้าไป สิบเอ็ด ชิ้น Light Light อีก เก้า ชิ้นนะครับ ยัดเข้าไปฮึบและ Mithril Mithril อีกสัก แปด ชิ้น ปึ้งนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆใส่อันนี้เพิ่มได้อีกชิ้นหนึ่งโอเค แต่เราจะได้เออเราจะเสียค่า multiplier ไปนิดๆหน่อยๆแต่ผมว่าน่าจะน่าจะโอเคนะ ชุดเกราะเอ้ย ลูกพี่ใหญ่ ชุดเกราะเฮ้ยใจเต้นตึกตักตึกตักเฮ้ย ฟอสปึ๊กเฮ้ย เฮ้ยเฮียโอ้โหของดีจัดเฮียทุกคนเอาหุยมือสั่นมือสั่นมือสั่น perfect เท่านั้น เราห้ามตีพลาดนะครับ เสร็จแล้วก็ทิมยาโอ้โห ใจมันตึกตึกตักตักเลยตอนเนี้ย Masterwork ร้อยเปอร์สองร้อยห้าสิบห้ากูฝันวะเนี่ยกูฝันอยู่วะเนี่ย